YouTube ด้วยนะก็อยู่กับ FIFA ยี่สิบสอง พร้อมกับคนในเฟซเลย อัปเดตมาแล้วเป็น โอเฮเนกาโลเอเตโบจากฝั่งพรีเมียร์ลีก นะเรียกว่า ทีมชาติลิงยาก ทีมทีมสโมสรลิงยาก แต่ อยู่ลีกใหญ่ ใครเห็น status เห็น work rate เท้าสี่ ก็ต้องบอกเลยว่า โอ้ จ่ายบอลก็ดี รับก็ดี อึดแข็ง เร็ว คล่อง นะครับ กลาง box to box ตามหาใครไม่รู้แต่ใบนี้ น่าใช้อยู่นะครับ น่าใช้อยู่ ก็ ผมไม่รู้นะว่าเมื่อกี้ผมเห็นคอมเมนต์ในไลฟ์อ่ะ มีคนบอกว่า เอ้ย ผมตามหา box to box พรีเมียร์ลีกอยู่ โอ้ ใบนี้ล่ะ ราคาเท่าไหร่ครับ ไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงมากนะแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เคมีอาจจะมีเยอะมั่ง แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรจะเกินความสามารถทุกคนอยู่แล้วนะครับ อาจจะใช้การ์ดดำบ่อย สามใบเลย แต่แพ็คที่มีก็เป็นแพ็คขายได้นะครับ ผมคิดว่าใบนี้ แหม่ น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ ผมไม่แน่ใจนะว่ามัน โอ้โห เอ ไอ เป็นยังไง แต่ status กับ work rate อะไรคือ คือเรียกได้ว่า ถูกใจอ่ะนะ ถูกใจ คือทุกคนไปดู status ใน FUTBIN ก็ได้ครับ สตาร์ทมาเนี่ยเจ็ดสิบ เอ่อ เจ็ดสิบสองใช่ไหม เอ่อ โอ้โห บวกได้สะใจจริงๆนะ มันบวกได้สะใจจริงๆครับ ผมไม่แน่ใจว่าวัตฟอร์ดเนี่ยมีใครบ้างนะ คือ มีซิโซโก้ที่อาจจะมีการ์ดเจ๋งมาในอนาคตก็ได้ใช่ไหม ผมว่ามันมาซิโซโก้มันอาจจะต้องมา มันมีโอกาสมาสูงครับ แล้ว โอ้โห ทุกคนก็ดูดิครับ status แบบนี้ คือมันบวกแบบ โอ้โห บวกเป็นสิบอะ แต่ละอย่างอะ วิ่งก็เร็วนะครับ จ่ายบอลบวกอย่างละยี่สิบเห็นไหม คือ ใส่ Shadow เข้าไป รีเฟนส์กองหลัง แบ็ค เซนเตอร์ เก้าสิบบวกหมด เท้าก็ดี ติดเรื่องลิงก์อย่างเดียว แต่ที่เหลือมันดู ขิงมากนะครับ ใครแบบ หากลาง box to box พรีเมียร์ลีกอยู่หรือกลางรับก็ได้อะ ใบนี้ก็น่าใช้มากอ๋อน่าใช้มากๆนะครับ เออ เอาล่ะ ไปดู Team of the Week กันดีกว่านะครับ พี่น้อง Team of the Week เหรอ เป็นใครกันบ้าง เราไปดูครับ มันมักจะขึ้นขึ้นโชว์ด้านบน อ้าวอ๋อมีตัวมาใหม่ครับ ลาบอเด้จะหน้ากากหวาน แล้วก็เอ่อ Team of the Week เนี่ย ถ้าจะดูมันต้องไปดูใน Squad Battle นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้นะว่าดูในเกมยังไง ก่อนจะไปดูใน FUTBIN นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ กดสามเหลี่ยมเข้าไปมันจะมีทีมให้ดูนะครับ ซึ่งก็มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ ริยาดมาเลส เจอหลาดโมเรโน เควินเดอะบอยนะครับ วิ่ง เจ็ดสิบแปด แล้วก็มา มามาติเนลลี่นี่เป็นทางด้านของ feature Team of the Week ด้วยนะครับ ก็บวก สองนะ จากเดิมควรจะเป็น แปดสอง ก็ boost มาพอสมควรเลย แล้วก็ stat ก็พอได้ครับ อูปาเมกาโน่การ์ด One to Watch ก็ดำเนินไปเป็น แปดเจ็ด แน่นอนแล้วนะครับ เพราะว่า เอ๊ะ ตอนนี้มัน แปด เท่าไหร่แล้วนะ อูปาเมกาโน่แต่วิ่งมันก็ยังแหว่งอยู่ ผมจำอูปาเมกาโน่ไม่ได้ แต่ก็เตรียมบวกแล้วนะครับ อาเซอร์บี้โกราโดนะโกราโดก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้นภาคแพงมากๆนะครับ ตอนนี้ความอึดที่เพิ่มขึ้นมาก็เยอะ เดี๋ยวไปดู ในส่วนของ FUTBIN กันดีกว่านะครับ ลาฟาก็มาเขาด้วยนะ หลายๆคนก็มีตัวฟรีแล้วนะครับ เดโลเฟลไปเป็นกองหน้าแต่ยิงไม่ค่อยดีดันซันเนโอโล เอ่อ ก็ มากันเต็มเลยอะเลทแปดหกนะครับ มีเลาตาโร่มาติเนสมาด้วยนะครับ เอ่อ อืม ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่ายังไงบ้าง คือ อูปาเมกาโน่อัพจาก แปดหก ขึ้น แปดเจ็ด เนี่ย เดี๋ยวผมต้องขอไปดูกันข้างใน FUTBIN และวันวันนี้เนี่ย มันมีในส่วนของตัว อ่า ตัวไอ้นี่อัพด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตัวอ่า Adidas ด้วยนะครับ แล้วก็อูปาเมกาโน่แปดหก ยังไม่อัพนะ แต่เดี๋ยวอัพแน่ครับ เดี๋ยวกลายเป็น แปดเจ็ด นะครับ ราคาตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะมันใช้ลิงก์กับซูเล่ด้วย แล้วก็ ไปดู stat กันดีกว่านะสำหรับการ์ดดำนะครับ ก็ ผมจะถ่าง FUTBIN มาให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการที่เรียกได้ว่าเห็นกัน ชัดๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลาก FUTBIN มาไว้ หน้าจอทางซ้ายนะครับ จะได้ดู status กันไปคนต่อคนเลย เอาใครบ้างดีครับ อ่า การ์ดดำมันโหค่อนข้าง ข้างล่างๆก็ไม่รู้ดูใครดีนะ เอาเป็นว่าผมดูในส่วนของ มาตินโกราโด อูปาเมกาโนไม่ต้องดูหรอกนะจริงๆแล้วลาตาโร่ มาเลสนะครับเดอะบอยเดวานดอฟสกี้หน้ากากหวาน ก็ประมาณนี้นะครับไอไอ เอเตเอเตโบเราดูไปแล้วนะครับ ไปดูคนแรกก่อนนะครับ มาตินเนลลี่ นะ ก็ราคาไม่แพงครับแฟนอาร์เซนอลจะจัดก็ได้นะครับ คือใส่ฮอกน่าจะเหมาะนะเพราะว่ามันเร็วสุดแล้วแล้วก็ยิงคมยิงแรงความแข็งก็ใช้ได้แต่มันเท้าสาม skill สามก็อาจจะใช้ยากนิดนึง นะมี skill ยิงครบเลยแต่เท้าสามนะครับก็ อ่า ก็ ไม่น่าใช้เท่าไหร่ส่วนกัวราโดนี่บวกจากเดิมเยอะอยู่นะบวกสองความอึดที่เป็นจุดอ่อนของเขาในตำแหน่งแบ็ควิงแบ็คเนี่ยเขาบุกดีนะแต่เขาไม่ค่อยอึดครับ ซึ่งการที่เขาอัพมาเป็น แบบนี้เนี่ย stamina บวกสามก็เพิ่มความมั่นใจให้หน่อยครับแล้วก็ วิ่งก็เป็นเก้าสองเนาะความแข็งมีน้อยเสริมจุดแข็งไอ้เสริมจุดอ่อนเสริมจุดด้อยก็เป็นใส่สมอเรือเข้าไป strength ก็เยอะละ ก็เป็นโรนัลโดที่เล่นได้แล้วนะเล่นได้สบายครับ อูปาเมกาโน่นะครับก็ติดสองคนเลยนะทั้งโรเบิร์ตโรวานดอฟสกี้และอูปาเมกาโน่ อูปาเมกาโน่เนี่ยปัญหาใหญ่เลยนะครับคือ มันวิ่งแหว่งนะมันออกตัวช้าครับ ทีนี้พอการ์ดเป็นแปดเจ็ดก็ยังออกตัวช้าอยู่ครับผมก็ไม่รู้นะว่าทุกคนจะเล่นกันไหวหรือเปล่า แต่หลายๆเสียงก็บอกว่าเล่นแล้วไม่ไหวนะมันออกตัวช้าไปหน่อย ต่อไปเป็นเลาตาโรมาติเนสเจ้าของ ศูนย์หน้าอินเตอร์พลังบวกไม่น่าเยอะแต่กลับเยอะนะครับตอนแรกคือแปดห้าเป็นแปดหกใช่ไหม คิดว่าไม่เยอะ แต่เยอะครับกลายเป็นวิ่งบวกสองมาให้เลยนะครับ อี เอ จัดมาให้งามๆเผื่อใครจะไม่อยากใช้นะครับก็ วิ่งก็ค่อนข้างสวยแล้วนะครับ speed ต้นดีมากๆแล้วก็ความคมก็อยู่ในระดับที่โอ้โห ดีเลย นะครับความคมบวกขึ้นมาในระดับที่เกือบเก้าสิบเก้าหมดแล้วนะครับต่อไปเป็นริยาดมาเลสขวัญใจของผมเองนะครับ เอ่อมันแปดเจ็ดก็จริงนะครับคือมัน แปดเจ็ดแต่ว่ามันแปดเจ็ดคนละอันนะ ตัวนี้มัน เลี้ยงดีกว่า นะมันเลี้ยงดีกว่านะครับ ขอบคุณมากนะครับโดมสำหรับกด sub นะครับเดี๋ยวไปดูตอนหลัง stream นะครับแต่ว่าความเร็วเนี่ยมันน่าจะไม่ได้เรื่องเท่าไหร่นะครับคือ แล้วความคมก็สู้ตัว flashback ไม่ได้ด้วยครับก็ผมก็คิดว่า ความคล่องที่หายไปมันก็ พอสมควรนะเพราะว่าการ์ดดำมันความคล่องเยอะแต่ผมก็ยังเลือกตัว flashback อยู่ดีครับความเร็วไงความเร็ว นะไปต่อที่เควินเดอบอยนะครับเควินเดอบอยเนี่ยจากเก้าสิบเอ็ดไปเป็นเก้าสิบสองมันก็จะบวกไม่เยอะใช่ไหมจริงๆแล้วแต่ก็อย่างที่บอกครับที่นี่คือ อี เอ นะ อี เอ อยากอัพให้สองก็ก็ ก็แล้วแต่เขาแต่ใช่ครับวิ่งเนี่ยจากเก้าสิบเอ็ด เป็นเก้าสิบสองบวกหนึ่งแต่วิ่งจากเจ็ดสิบหกเป็นเจ็ดสิบแปดครับ ก็เรียกว่าทำให้ คนที่ชื่นชอบเควินเดอบอยถ้าเปิดแดงได้ผมว่ามันใช้ได้นะ ใส่ Shadow เข้าไปก็เล่น Box to Box ได้ แต่ใช่ครับมันก็ มันก็ไปสู้กับตัวนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าตัวนี้มันโหไอตัวเก้าสิบสามมัน ความคล่องมันบวกเยอะจัดเลยอะคือมันบวก balance บวก dribbling เยอะทำให้เดบอยมันคล่องด้วยก็ ก็ถ้าถามว่าเลือกตัวไหนดี ก็เลือกตัวท็อปนั่นแหละครับ แต่มันก็แพงกว่ากันหลายเท่าอยู่ ไปที่โรเบิร์ตเรวานดอฟกี้นะครับ ใครๆเขาก็รู้ครับว่ามันเล่นไม่ไหว คือมันช้าครับ แม้ว่าจะเพิ่ม speed มาให้สองแล้วนะ แต่ว่าพอไปดูกับตัว ยู ซี แอล เนี่ย มันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ มันก็ราคาถูกอะนะทุกคนมันไม่มีใครใช้อะครับ เพราะว่ามัน วิ่งช้านะครับ วิ่งช้าจริงๆให้เรวานเท้าห้าผมยังไม่ว่าอะไรเลยนะครับ เพราะเขาเล่นดี นะสุดท้าย Player of the Month ลีกเอิงมาอีกเป็นหน้ากากหวาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมัยก่อนเราเปิด Team of the Season ชอบเปิดได้เขานะครับ เขาใส่หน้ากากมาเป็นการ์ดไงเลยเรียกเขาว่าหน้ากากหวาน แต่แบบ เอาจริงๆชีวิตจริงเขาน่าจะเล่นดี เพราะว่ามันแบบว่าการ์ดดำติดหลายรอบแล้วนะครับ แล้วมาติด Player of the Month อีก ก็กลายเป็น แปดสิบเจ็ด จนได้ครับ พลังนี่ โอเคเท้าใช้ได้นะ แล้วก็ความคมเนี่ยก็ไม่เลวนะครับ วิ่งเร็วก็เร็วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยดู skill ยิง skill ยิงก็มียิงไซก้อยดูความอึดนี่ครับ ความอึด เก้าสิบหก strength ล่อไป เก้าสิบ นะครับ เร็วแข็งคมนะครับ เท้าก็ดี หลายๆคนอาจจะลองใช้ดูก็ได้นะครับ ค่าทำผมไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูข้างในเอา แต่มันไม่คล่องไงนะ มันไม่คล่องนะครับ ทีนี้ผมจะโหวันนี้คลิปยาวหน่อยนะ ผมจะเข้าไปดูเรียกว่า การ์ดเอ่อ Adidas Number Up ใน ในในเกมก็แล้วกัน ไม่รู้อัพหรือยังนะครับ นะไม่รู้มาดับมาหรือยัง ก็ผมได้ทำการเรียงไว้แล้วตรงนี้นะครับ ยังไม่อัพนะ ผมเรียงเอาไว้แล้ว จะได้อัพจะได้รู้นะครับ ก็สำหรับ YouTube ก็เท่านี้ก่อน ผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนนะครับ ว่ามันมีอัปเดตอะไรอีก